เหมือนจะปรับมายืนกองหลังสามคนด้วยนะครับลำพูนวอริเออร์ครับเอาคอนเดฮีลงมายืนกองหลังอีกหนึ่งคนนะครับ ติโก้ชุลป้าตั้งกันใหม่ครับ ควอนเดฮี ควอนเดฮีเปลี่ยนมาซ้ายสุดแล้วเอาบอลลงได้ครับ แต่ว่าจับบอลห่างตัวไปนิดนึงแล้วดูเกมของบางกอกเอฟซีปีเตอร์เนกาดเบิ้ลต่อมาแล้วดูความเร็วของภูทานนี่นะครับตัวจี๊ดครับภูทานลุกขึ้นมาภูทานเปิดย้อนกลับมา มีพื้นที่สมศักดิ์สมศักดิ์แต่เข้าขวาสมศักดิ์หาช่องหาช่องอยู่ย้อนกลับมาศิวะศิวะย้อนมา ปีเตอร์เนกาดโอ้โหดูครับยังไม่มีโอกาสยิงให้มาไคเก้ไคเก้ยิงยัดลูกนี้แล้วชาร์จจอ ได้ประตูครับโอ้โหตีเสมอหนึ่งต่อหนึ่งครับจากสมศักดิ์มุสิกพันธ์ครับโอ้โหเอาจนได้ครับเจ้าบ้านครับ มาแล้วครับประตูที่พวกเขาต้องการครับ สมศักดิ์มุสิกพันธ์ครับโอ้หลังจากที่เจาะอยู่นานนะครับยิงติดบล็อกยิงออกยิงไปยิงมาสุดท้ายครับสมศักดิ์มุสิกพันธ์เอาจนได้ครับจังหวะนี้เนี่ยโอ้ต้องต้องชมตั้งแต่ภูทานที่กระชากมาเองเลยครับ แล้วตอนแรกเนี่ยสมศักดิ์เองเหมือนจะมากจังหวะไปแล้วด้วย